สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ 10 โมงครับ 13 นาทีนะครับ เราเดินทางมาที่หมู่บ้านชื่อบ้านป่าสุ่มครับ บ้านป่าสุ่มครับ ตำบลอุ่มเม้า อำเภอธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรีครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ซึ่งเมื่อคืนเราเดินทางมาจากมหาสารคาม แม่นบ่ โอ้ย ขอนแก่น บ้านแฮด เออ เว้าผิด เดินทางมาจากขอนแก่นนะครับ ครับ อยู่ในถนนหมู่บ้าน บ้านหยังบุ แล้วทำไมถึงจอดตันทางผมล่ะ เพิ่นฮู้บ่นี่ อีก 1 กิโลครับ ค่อนข้างที่จะน้อยเลยพี่น้อง เส้นทางเล็กมากนะครับ โอ้ มีฮอดรถแห่ มีฮอดรถแห่ โอ้ แต่งหน้าแล้ว เอา บุญบั้งไฟบ้านป่าสุ่มครับ มา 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 เล่นอยู่โรงเรียนพี่น้องครับ โรงเรียนบ้านป่าสุ่มครับ บ้านป่าสุ่ม สุ่มเนาะ สุ่มละนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ข้างนอกก็ค่อนข้างที่จะลมแรงนิดนึงนะครับ เบิ่งจากต้นไม้พี่น้องครับ ตอนนี้ฝนไม่ตกมาแล้ว 3 วันนะครับ มื้ออื่นจะเป็นมื้อแรกที่ฝนตกนะครับ แล้วก็ตกยาวเป็นอาทิตย์ไปเลยนะครับ นะครับ มีเวลาอีก 1 เดือนนะครับ ก่อนที่จะปิดวงพี่น้องครับ มาเก็บเกี่ยวกับความสุข 1 ปี สำหรับปี 67 เอ้ย 66 67 ครับ นะครับ ปีนี้เป็น สเปเชียลลำเพลินไอดอลโชว์นะครับ เป็นรูปแบบลำเพลินยุคใหม่นะครับ คอนเซปต์บอสโจนะครับ ปีหน้าจะเป็นแบบไหนนะครับ รอติดตามพี่น้องครับ แล้วก็จะมีหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ บอสโจกับเฮียหน่อยนะครับ ติดตามผลงานพี่น้องปีหน้านะครับ บ้านป่าสุ่มหมู่ 7 ครับพี่น้อง ตำบลอุ่มเม้า อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ฮอดแล้ว ออกทางเดินมาฮอดแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศหน้างานวันนี้นะครับ <coughs> หาโรงเรียนพี่น้องวันนี้ ป๊าดโธ่ โรงเรียนผู้ใดคือเฮ็ดงามนะครับ โรงเรียน เอกลักษณ์งานก็จะมีธงแบบนี้เลยนะครับ นั่น บ่ได้ยินเสียงตุ้มๆ ต่ำๆ แล้ว ครับ บรรยากาศ โอ้ยเนาะ นี่วัด ใช่ละโรงเรียนมัน จักหยังบ่หยังก็ไปก่อนละ เอ้า ขี่รถอ้อมบ้านนี่แหละพ่อเพิ่น โอ้ย เพิ่นออกไปแผ่เงินบ่หรือไง ขออนุญาตเด้อครับเด้อ เด็กน้อยถึงปานกลางครับ พื้นที่มันน้อยนะครับ วัดแคบมาก บ้านแคบ โอเค เราเหมือนจะเห็นหลักเสาไฟแล้วนะ โรงเรียนน่าจะอยู่ทางนี้แหละนะครับ ขี่เดามาเลยพี่น้อง วัดอยู่ทางพุ้น โรงเรียนน่าจะอยู่ทางไหน เอา หลบทางครับ นี่ครับ เราน่าจะถึงที่โรงเรียน โอ้ย พ่อเอ้ย ขับรถ เป็นตาย่างไปหน้าแท้เนาะ อีพ่อเอ้ย เบิ่งรถเด้อ เห็นมาก็ได้ ขี่พรวดออกมากะตายทนที่พ่อเอ้ย เอา เฮ็ดไปแล้วบัดนี้ เอา โอ้ย พ่อเอ้ย มันเจ้าเมาเหล้าบ่หรือจั่งใด เจ้าคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้พ่อเอ้ย โอ้ยเนาะ อ้าว นะครับ อันนี้คืออีหยัง อ๋อ โรงเรียนเนาะ โอเค นี่น่าจะเป็นเวทีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เวทีมวยบ่ ครับ คือบ่มีผู้ใดมาฮอดก่อน หรือจั่งใด โอ้ย มาจอดรถจั่งใดดอก อันนี้ก็ได้ เอ้ยเนาะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เห็นภาพบรรยากาศการเข้างาน ไม่ได้เข้าง่ายๆ นะครับ นี่คือพี่น้องเห็นนะ ถ้ามีรถมาจอดตันทางแน่ มีอันนั้นอันนี้แน่ มันก็จะลำบากแบบนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นใครมาถึงงานเลยนะครับ ไม่มีเลย ยังไม่เห็น อ้าว จั่งใดเนาะ ท่านโรงเรียนคือน้อยแท้เนาะ มันแม่นบ้านนี้บ่ล่ะสู สิบ้านนี้ตั๋ว บ้านป่าสุมแหม ตอนนี้ยังไม่เห็นผู้ใดมาอยู่ครับ ยังไม่เห็นมีใครมาเลย ทีมงานสาวน้อยของเขาเนาะนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะเป็นคลิปยาวจักหน่อยครับ คลิปยาวๆ หน่อย พื้นที่ค่อนข้างจะลุ่มเละจักหน่อย ครับ โอ้ ตายเลย มื้อแลงห้องน้ำลำบากแน่ๆ นะครับ ห้องน้ำน้อยมาก ห้องน้ำน้อย จักแม่นบ่แม่นดอกพี่น้อง น่าจะแม่นอยู่ดอก หลังฮ้านอยู่ไสบุ เอ้ย ครับ นี่ เดินทางมาฮอดแล้วนะครับ โรงเรียนบ้านป่าสุ่มครับ ตำบลอุ่มเหม้า อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นบุญบั้งไฟพี่น้องครับ อันนี้คือบริเวณที่จะตั้งฮ้านเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงนู้นเอาถังน้ำมาไว้แล้วนะครับ นี่ แม่นแท้ๆ ครับ บริเวณหน้างานก็ ฝั่งพุ้นน่าจะเป็นมวยเนาะ ฝั่งพุ้นน่าจะเป็นมวยนะครับ มันแอ้มสังกะสีอย่างดีเลย เราก็สิได้หาหม่องพักผ่อน รู้สึกว่าอยู่นี่ก็สิคือสิบ่ได้พัก พื้นที่มันน้อย ไม่มี ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยมีหม่องอยู่ หม่องอาบน้ำ เอา พี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ช่องบาส ลำเพลิน OFFICIAL พ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้ สวัสดีครับ